สำหรับวันนี้เรามาเรียกร้องเรื่องอะไร
ก็ประเด็นหลักนะครับก็เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนะครับเป็นเป้าหมายหลักของพวกเรานะฮะที่เราเคยประชุมพบปะกับทางผู้การทางหลวงหลายครั้งหลายครานะครับในเรื่องของปัญหาที่พวกเราได้รับผลกระทบนะครับในเรื่องของส่วยนะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับกำหนดว่าพวกเราจะรณรงค์ไม่บรรทุกหนักเกินไม่ว่าวิธีการใดๆนะฮะเราจะรณรงค์ถึงที่สุดนะครับแต่กระบวนการที่เราขับเคลื่อนกันนะฮะไม่ได้รับการตอบสนองจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการก็คือตำรวจทางหลวงซึ่งเป็นองค์กรหลักเป็นหน่วยงานหลักนะครับเราบอกว่าในส่วยทางหลวงนี่มันสร้างผลภัยพิบัติกับ พี่น้องประชาชนกับประเทศชาตินะฮะไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจนะฮะไม่ว่าทางด้านสังคมหรือวัฒนธรรมนะครับเศรษฐกิจถนนหนทางที่พังนะฮะก็เกิดจากส่วยครับเกิดจากส่วยทั้งนั้นนะบางทีแล้วก็มีแอบแฝงนะครับบางทีป้ายเคลียร์นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่จะไม่ตรวจจะไม่ตรวจจับนะในนั้นจะมีทั้งไม้พยุงมีทั้งยาเสพติดที่ซ่อนเร้นมาโดยเฉพาะในอีสานนะฮะ ไม้พยุงมาโผล่ที่ท่าเรือในเขตกรุงเทพได้อย่างไรมาจากพวกส่วยทั้งนั้นครับเขาไม่มีการเขาเคลียร์แล้วเขาก็ผ่านมาตลอดนะครับอันนี้เป็นเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เสียหายไปนะวัฒนธรรมที่ผมบอกคือวัฒนธรรมการให้และการรับของเจ้าหน้าที่นะครับเราไม่ให้เขาก็ มีเหตุมาบังคับให้เราต้องให้นะฮะหรือถ้าเราให้มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าความต้องการของเราคือเราไม่ต้องการให้และเราต้องการให้ทุกคนเข้าอยู่ในระเบียบเข้าอยู่ในกฎเกณฑ์ผู้ประกอบการทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เรากำหนดนะครับเราเรียกร้องเรื่องน้ำหนักนะเมื่อเราได้น้ำหนักมาเราก็ต้องการให้ทุกคนอยู่ในเกณฑ์ของน้ำหนักที่ทุกคนยอมรับได้ครับ
ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยทางชมรมหรือทางผู้ประกอบการสิบล้อเนี่ยได้มีการปฏิบัติในส่วนที่มันถูกต้องตามระเบียบแต่ทางทางทางตำรวจทางหลวงเนี่ยได้มีการเรียกรับส่วยในนั้นใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
ขอเสียงหน่อย ได้รับข่าวดีตอนนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรี เฉลิมอยู่บำรุง
ไปสังคม
นะนำเรื่องเราและก็ตามเรานะครับถ้า ไม่ได้ใจความอย่างไร นะไม่ได้เรื่องยังไงนะเราจะมาอีกทีนี้จะมากันเป็นคันนะเป็นร้อยคันนี่คือพี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการรถบรรทุกนะที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับส่วยรถบรรทุกนะที่ปล่อยปละละเลย โอเค ต่างคนต่างกลับนะครับ เอาเอาไปเอาไป พี่น้องที่เคารพ เอาไปมาเอาไปมา เรามาวันนี้ก็ถือนับว่า เป็นโชคดี อ่าอ่าอ่าอย่างนี้ครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงหนักๆนะครับพี่น้องประชาชน เราทดสอบเสียงกันอีกครั้งนะครับต้องเสียงดังๆนะครับก่อนที่จะสลายนะครับ เอาก่อนที่จะสลายนะครับเอาผู้การทางหลวงออกไป ออกไป ออกไป ออกไป